กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม One Piece Pirate Legends เกมมือถือ One Piece จัดทีมต่อสู้มาใหม่จากทางค่าย X7GAME ทาง X7GAME ได้ทำการแจก VIP 10 สำหรับผู้เล่นใหม่ทุกคน มีส่วนลด 99% ทุกแพ็คเติมเงิน แจกตัวละครทุกวัน โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลย พอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดเกม One Piece Pirate Legends แล้วนะครับผม ก็จะมีคูปองส่วนลด 99%ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นพวกบทนำเกมเนาะ พวกรหัส gift code คูปองส่วนลดเติมเงิน แล้วก็สิทธิพิเศษนะผมที่เราจะได้รับหลังจากที่เราเข้าไปเล่นนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มเกมนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็แนะนำให้เข้านะครับ ให้เรามาดาวน์โหลดตรงนี้ครับผม ตรงคำว่าเปิดตรงนี้เนาะ อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ให้เราดาวน์โหลดตัวเกมนะครับผม ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมครับผมแนะนำให้เปลี่ยนภาษาเครื่องมือถือของเรานะครับผมให้เป็นภาษาจีนก่อนเข้าเล่นเกมนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด โอเคครับผมแล้วก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกม Pirate Legends แล้วนะครับผม ตอนแรกนะครับผมระบบเกมจะแจก VIP 10 ให้เราเลยนะครับผมช่วงเริ่มเกมนะได้ทุกคนได้ทุก ID นะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะ โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมแล้วก็ระบบ gameplay กันเลยมาที่คำสั่งแผนที่ตรงนี้ครับ เกมนี้เราจะเล่นผ่าน chapter ต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ chapter ที่ 3 นะเกมนี้มันจะมีระดับความยากนะผมอยู่ที่ระดับ A แล้วก็ S นะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนเล่นระดับ A ให้ครบก่อนนะครับผมค่อยมาเล่นระดับ S เนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ chapter ที่ 3 กดเข้าไปได้เลยครับผมแล้วก็จะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะผมจนจบ chapter เนาะหรือว่าจบบทนะครับทุกคนตอนนี้ก็เจอกับบาร์กี้นะ จะเป็นบอสครับผมด่านสุดท้ายของ chapter ที่ 3 แล้วกดเข้าไปครับผม เกมนี้เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด 5 ตัวละครนะครับผม ตัวละครเกมนี้ก็จะแบ่งเป็น 3 ตำแหน่งเนาะจะมีตำแหน่งด้านหน้าตรงกลาง ด้านหลัง ตำแหน่งด้านหน้าก็จะเป็นพวกตัวละครสายแท้งสาย DPS ตรงกลางก็จะเป็นพวกตัวละครสาย DPS แล้วก็สายโจมตีไกลนะครับ ส่วนตำแหน่งข้างหลังก็จะเป็นพวกตัวละครสาย support แล้วก็พวกตัวละคร สายยิงไกลนะครับผม จัดทีมเสร็จก็กดมาที่ดาบไขว้กันตรงนี้ได้เลยครับผมเพื่อทำการต่อสู้ เดี๋ยวเรามาดูระบบต่อสู้กันดีกว่าครับผม เกมนี้จะมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณ 3 แล้วก็จะมีระบบต่อสู้อัตโนมัติให้เรานะครับผม เป็นอีกหนึ่งเกมที่ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับผม เป็นเกม One Piece แนวจัดทีมต่อสู้เวอร์ชั่น ที่น่าเล่นมากครับผมเวอร์ชันนี้นะ หาเล่นยากด้วยนะครับ พอเราชนะครับผมจะได้รับ EXP ให้กับตัวละครของเรา แล้วก็จะได้รับทรัพยากรต่างๆนะครับผมเอาไว้อัปเกรดตัวละครของเรา หลังจากที่เราเล่นผ่านด่านมาแล้วนะครับผมให้เรา รวบรวมนะผม3ดาวทุกด่านเนาะเราจะได้รับ กล่องสมบัติตรงนี้นะครับผม1 chapter เราจะสะสมได้ทั้งหมด 21 ดาวนะครับผมกดรับที่กล่อง สมบัติตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะแจกพวกหนังสืออัพเลเวลหรือว่าหนังสือเลื่อนขั้นให้กับตัวละครของเราเนาะ แนะนำเลยนะครับผม แล้วก็พวกระดับ S ตรงนี้ก็แนะนำให้เล่นผ่านระดับ A ให้ครบก่อนเนาะ แล้วค่อยไปเล่นระดับ S นะครับผม ระบบตัวละครและระบบอัปเกรดตัวละคร ตัวละครเกมนี้ก็จะแบ่งเป็น 3 ตำแหน่งนะครับทุกคนก็จะมีตำแหน่งแถวหน้า แถวกลาง แถวหลัง พวกตำแหน่งแถวหน้าก็จะเป็นพวกตัวละครสายแทงแล้วก็สาย DPS พวกตำแหน่งแถวกลางก็จะเป็นพวกตัวละครสาย DPS แล้วก็พวกตัวละครสายยิงไกล ตำแหน่งข้างหลังก็จะเป็นพวกสาย support แล้วก็พวก สายยิงไกลนะครับผมประมาณนี้สำหรับระบบอัปเกรดตัวละครนะครับผม อันแรกนะครับผมก็จะเป็นการ ใส่อุปกรณ์ให้กับตัวละครนะครับ ตรงนี้เห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของตัวละครนะผมเราสามารถกดตรงนี้ได้เลย มันจะใส่ให้เราอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็จะเป็น ระบบการอัพดาวหรือว่าเลื่อนขั้นให้กับตัวละครนะครับผมถ้าเราจะอัพดาวตัวละครก็หาตัวละครตัวซ้ำหรือว่าหา เศษของตัวละครมานะครับผมให้ครบ100เศษเนาะถึงจะเลื่อนขั้นจาก3ดาวเป็น4ดาวได้นะครับผมต่อไปครับผมก็จะเป็นระบบอัพเลเวล ของ skill นะครับทุกคนก็จะใช้ทองในการอัพเนาะอัพได้25 ครั้งครับผม กดได้เลย อันนี้ก็จะอยู่ที่เลเวลของ ตัวละครของเราด้วยนะครับผมเราสามารถมาเลื่อนขั้น หรือว่าอัพเวลของตัวละครตรงนี้ได้เลยเนี่ยกดตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมมันก็จะอัพเลเวลให้เรานะครับพอเราอัพเลเวลเสร็จให้เรามาอัพ skill ตรงนี้ครับผมกด ที่เครื่องหมายบวก2อันตรงนี้เลยนี่ครับผมมันก็จะอัพเลเวลของ skill เท่ากับเลเวลของตัวละครของเรานะครับผมระบบ Arena PVP Arena PVP เกมนี้ก็จะวัดกันที่ค่าพลังนะครับทุกคน ก็จะมีระบบจัดอันดับด้วยนะครับผม ranking ตรงนี้เนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อันดับ 11,000 นะครับทุกคน คนเล่นโคตรเยอะ อันดับแรกให้เรามาจัดทีมตรงนี้ครับผมคำสั่งตรงนี้ แนะนำให้จัดทีมตามที่เราเล่นผ่านด่านได้เลยนะครับผมแล้วก็กด save ตรงนี้ เร่งความเร็วไปเลย คูณ3โอ้โหเรียบร้อยครับผมนี่พอเราชนะก็จะได้รับเพชรนะครับผม ได้เยอะนะ260เลยนะครับแล้วก็จะเลื่อนอันดับขึ้นมาเนาะ ระบบกาชาปองกาชาปองเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด2ตู้นะครับทุกคน ตู้แรกตู้นี้ก็จะใช้ทองในการเปิด ในส่วนตู้ที่2ตู้นี้ก็จะใช้เพชรและก็ตั๋วกาชาในการเปิดนะครับ ตู้นี้มันจะการันตีตัวละครระดับ SSS นะครับผม ดูได้ตามนี้เลยนี่ครับที่มัน จะออกในตู้นี้นะมีหลายตัวเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหนวดขาวโดฟามิงโก้ กราฟแฮนค็อก มาโก้ เอเนลคุมะนะครับผมอีกหลายๆตัวเนาะ โอเคผมเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลย ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ43ใบเนาะกดเปิดได้เลยครับผม โอ้โหได้โซโลครับผม ระดับ S เปิดอีก10ใบดูดิ ระดับ S เฮ้ยโดฟามิงโก้ครับผมระดับ SSS ครับโอ้โหหวานเจี๊ยบแบบนี้ ยังไม่เคยได้นะผมเพิ่งได้นะอีก10ใบสุดท้าย ได้ลูฟี่ครับผม ระดับ S นามิ หวานเจี๊ยบอยู่ครับผมอันนี้ก็ลองมาสุ่มดูนะครับผม rate กาชามันออกง่ายมากนะครับผมสำหรับเกมนี้ ระบบ quest ประจำวันให้เรามาที่สมอตรงนี้ครับผมแล้วก็มาที่ คัมภีร์ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น quest ประจำวันของเรานะครับผมแนะนำให้ทุกคนนะ ทำ quest ให้ครบทั้งหมดทุก quest นะครับผมให้ได้200คะแนนต่อ1วันนะครับ มันจะแจกพวก VIP ตรงนี้ให้อยู่เนาะคะแนน VIP นะครับผมแล้วก็ทรัพยากรต่างๆแล้วก็เพชรนะครับผมถือว่าได้เยอะมากนะครับผมแนะนำให้เข้ามาทำ quest ประจำวันให้ครบ สำหรับเกมนี้ครับผมทาง X7 Game ได้ทำการแจกโค้ด item นะครับผมสำหรับวิธีการเติมโค้ดมาที่รูปโปรไฟล์ครับ ที่คำสั่งบนสุดครับ โค้ดเราหาได้จากไหนตรงนี้เลยโลโก้ X7 Game กดที่เข้าไปมาที่กล่องของขวัญตรงนี้ร้านของขวัญ แล้วก็กดรับให้หมดครับผมที่ขึ้นคำว่ารับแบบนี้เนาะ มันจะคัดลอกให้เราอัตโนมัตินะครับ ให้เรามากรอกที่ช่องนี้ได้เลย เป็นช่องกรอกโค้ดนะ กรอกเข้าไปครับผมแล้วก็มาที่คำสั่งตรงนี้ครับ กดรับได้เลยนะครับผมจากนั้นให้เราไปรับที่ซองจดหมายนะครับผมแนะนำให้ทุกคน กรอกให้ครบทั้งหมดทุกโค้ดนะครับผมจะได้ไม่พลาดไอเทมดีๆ ทาง X7 Game ก็จะมีฟังก์ชันให้เราใช้มากมายนะผมไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันในการแปลภาษา ฟังก์ชัน booster ฟังก์ชัน booster นะผมความสามารถของมันนะครับผมมันจะช่วยให้อินเทอร์เน็ตของเราเสถียรขึ้น แล้วก็จะช่วยในการหา VPN ของเกมนั้นนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันเพิ่มความเร็ว ฟังก์ชันเพิ่มความเร็วครับผมมันจะเพิ่มความเร็วเกมนะครับผมแนะนำให้ใช้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะผ่านด่านแบบไวๆนะครับผมแนะนำให้ใช้ไปที่คูณ 10 แล้วก็กดใช้ตรงนี้ครับผมให้เป็น2ขีดแบบนี้เนาะ แล้วก็ฟังก์ชันการแปลครับผมก็จะมีการแปลภาษาเกมนะครับผมนะเราสามารถเลือกได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษเวียดนามไทยนะครับ เลือกเสร็จแล้วก็กด มาที่คำสั่งตรงนี้ครับผมเห็นไหมตรงนี้มันก็จะแปลเป็นภาษาไทยนะครับผมถ้าเรากดใช้ สำหรับเกมนี้นะผมจะมีส่วนลด 99% ทุกแพ็คเติมเงินนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินผ่านแอป X7 Game เลยละกัน ให้ทุกคนเลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมได้เลยครับผมอย่างเช่นผมจะเลือกเป็นแพ็ค128 หยวนครับผมกดติ๊กเข้าไปได้เลย ที่ตรงนี้ แล้วก็รอสักครู่ครับ ก็จะขึ้นการชำระเงินนะครับผมเห็นไหม3 บาทเองนะครับผม ตรงนี้ครับผมทุกคนเห็นไหมครับ 99% off ตรงนี้ก็ จะเป็นส่วนลดคูปองหรือว่าส่วนลดเติมเงินนะครับผมจากนั้นให้เรามาที่วิธีการชำระเงินมาที่ตรงนี้ครับผม สกุลเงินตรงนี้เลือกเป็นเงินบาทไทยแล้วก็วิธีการชำระเงินเลือกเป็น PayPal TrueMoney Wallet Bank Transfer ผ่านบัตร Visa อันนี้ก็ลองเลือกดูนะครับผมแนะนำให้ทุกคนเติมผ่าน TrueMoney Wallet นะผมมันจะสะดวกกว่าอันอื่นเนาะ กดได้เลยครับผมแล้วก็ให้เรามากดที่ชำระเงินตรงนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่น่าสนใจกันดีกว่าครับผมมาที่ตรงนี้ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมที่เราสามารถกดเข้ามารับได้ทุกวันนะครับ เกมนี้มันมี ส่วนลดคูปอง 99% นะผมทุกแพ็คเติมเงินเนาะ ให้ทุกคนนะผมลองมากดรับในส่วนนี้ดูนะครับผมมันจะรับได้ฟรีอยู่นะ ในส่วนนี้นะผมเราสามารถรับได้จนถึง VP 11 นะครับผมนะ แล้วก็จะได้รับตัวละคร S นะครับผมระดับ SP นะตัวนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับผม แล้วมันก็จะแจกตั๋วกาชาอยู่นะผมเรื่อยๆเนาะ แจกประมาณ150ใบต่อวันนี่เลยครับผมเห็นไหม แจกทุกวันนะครับผมประมาณ150แล้วก็200ใบนะครับผม ต่อวันนะครับอันนี้ก็อย่าลืมกดเข้ามารับกันด้วยนะ นี่เลยครับผมเรามาดูตั๋วกาชาเนาะมันแจกทุกวันนะนี่เห็นไหมผมเข้าไปรับเมื่อกี้นี่เองนะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาสุ่มหาตัวละครในตู้กาชาได้เลยนะครับผม แล้วก็พวกตัวละครมันจะแจกอยู่นะ พวกตัวละครเดี๋ยวเข้ามาดู ตัวละครตรงนี้ เนี่ยมันแจกลูฟี่ ร่างนี้นะผมระดับ SP แล้วก็ S นะครับผมร่างนี้ แล้วก็โซโล ร่างนี้นะ แจกเยอะนะครับผมเกมนี้ บอกเลย แจกยับยับนะครับผม แจกหลายตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นระดับ SSS แล้วก็ระดับ SP นะครับผม อันนี้ก็ลองกดเข้าไปดูที่กิจกรรมต่างๆนะครับผมที่มันมา เป็นกิจกรรมรายวันเนาะสามารถกดรับได้ฟรีอยู่นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม Pirate Legends เกมมือถือ One Piece จัดทีมต่อสู้มาใหม่จากทางค่าย X7 Game มีส่วนลดเติมเงิน 99% ทุกแพ็คเติมเงิน แจก VIP 10 ฟรี แล้วก็แจกตั๋วกาชา 150 ใบทุกวัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ